สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้เกอร์ก็จะมา preview ก่อนเกมนะครับ เกมที่ฮุนไดของน้องสองนะครับวันนี้จะลงเจอกับ GS Caltex นะครับทีมของดารินปิ่นสุวรรณนะครับซึ่งต้องบอกว่าเกมนี้มีความสำคัญต่อทั้ง 2 ทีมมากนะครับแล้วก็เป็นเกมที่ลำบากใจแฟนกีฬาอย่างเราเลยครับเพราะว่าไม่รู้จะเชียร์ใครดีครับคนหนึ่งก็น้องสองคนหนึ่งก็ดารินปิ่นสุวรรณอ่ะและเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไร Head to Head จะเป็นอย่างไรนะครับผู้เล่นในแต่ละตำแหน่งพอมาชนกันแล้วเนี่ยใครมีความได้เปรียบ ใครมีความเสียเปรียบอย่างไรนะครับในคู่นี้ Oaker จัดหนักจัดเต็มให้นะครับและเพื่อเป็นการเสียเวลาเราไปรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับอย่างที่เราทราบกันนะครับว่าเกมวันนี้นะครับจะเป็นเกมเจอกันระหว่างฮุนไดกับ GS Caltex นะครับซึ่งก็มีทีมที่นักกีฬาไทยเนี่ยไปเล่นอยู่ 2 ทีมเลยนะครับฮุนไดก็น้อง 2 ส่วน GS Caltex ก็ดารินปิ่นสุวรรณนะครับและแน่นอนครับเกมวันนี้มีความสำคัญอย่างมากเลยครับเพื่อนๆดูตามตารางคะแนนที่โอขึ้นให้นะครับฮุนไดครับจำเป็นที่ต้องเก็บชัยชนะนะครับถ้าเกิดวันนี้ฮุนไดพ่ายแพ้ 3-0 หรือ 3-1 เนี่ยคะแนนก็จะอยู่ที่ 69 คะแนนนะครับพึงกุ๊กก็จะไล่มาเป็น 2 แต้มนะแต่ในทางกลับกันครับถ้าเกิดฮุนไดสามารถเอาชนะได้ 3-0 หรือ 3-1 หรือชนะ 3-2 เนี่ยแต้มมันก็จะขยับหนีขึ้นไปอีกนะครับถ้าชนะ 3-0 3-1 เนี่ยก็จะไปเป็น 72 ซึ่งหนีไปถึง 5 แต้มเลยทีเดียวนะครับซึ่งฮุนไดครับต้องเอาชนะให้ได้เพื่อการันตีคะแนนของตัวเองไว้นะครับเกมท้ายๆเนี่ยอาจจะไม่หนักเท่าไหร่ก็อาจจะเบาๆได้อาจจะวางแผนได้นะครับในการ rotation ผู้เล่นเพราะฉะนั้นฮุนไดมีความสำคัญมากๆนะครับในการที่จะเก็บแต้มเพื่อวางแผนในระยะยาวนะครับส่วน GS Caltex ครับแหมต้องบอกเลยว่าต้องการแต้มหนักกว่าฮุนไดอีกครับเพื่อนๆเพราะว่าพวกเขาเนี่ยตอนนี้ตามเลสปาร์คอยู่นะครับถึง 8 คะแนนเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆถ้าอันดับ 4 เนี่ยไล่อันดับ 3 เนี่ยไม่ถึง 3 แต้มนะครับหมายความว่าพวกเขาจะไม่ได้เล่นรอบต่อไปนะครับเพื่อนๆนั่นหมายความว่า GS Caltex จะต้องทำยังไงก็ได้ครับที่ให้ห่างกับเลสปาร์คไม่เกิน 3 แต้มครับเพื่อนๆเพราะฉะนั้นเกมวันนี้ GS Caltex มีความสำคัญมากๆครับต้องเอาชนะฮุนไดให้ได้หรืออย่างน้อยๆนะครับต้องเก็บแต้มออกจากฮุนไดให้ได้ครับแต่โอ๊กมองว่าถ้า GS Caltex กะจะเอาชัวร์หน่อยนะโอ๊กว่าชนะไปเลยจะดีกว่าครับเพราะว่าเลสปาร์คเองครับเจอกับฮึงกุ๊กพวกเขาก็เอาชนะได้ GS Caltex เจอฮึงกุ๊ก หรือเจอฮุนไดเนี่ยอย่างน้อยต้องมีแต้มกลับมาหรือเอาชนะไปเลยก็ได้นะครับเพื่อเพิ่มโอกาสในการเข้ารอบต่อไปนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าเลสปาร์คตอนนี้ร้อนแรงจริง GS Caltex มีช่องสบโอกาสตรงไหนต้องเก็บแต้มให้ได้นะครับแล้วเกมสำคัญที่จะเจอกันเนี่ยระหว่างเลสปาร์คกับ GS Caltex เลสปาร์คจะต้องพ่ายแพ้ GS Caltex เท่านั้นนะครับถ้าเราลุ้น GS Caltex อยากจะให้เข้ารอบต่อไปนะเพราะถ้าเกิดแพ้เนี่ย GS Caltex แต้มจะโดนทิ้งห่างไปไกลพอสมควรเลยนะครับเพราะฉะนั้นเกมวันนี้ GS Caltex จำเป็นที่จะต้องชนะเพื่อไล่เลสปาร์คให้ทันครับแหมต้องบอกว่า เป็นอะไรที่กดดัน GS Caltex พอสมควรนะแล้วเลสปาร์คตอนนี้ผลงานเนี่ยพูดกันตรงๆเพื่อนๆหาตัวจับยากมากโอ้โหเรียกว่าพลิ้วเลยครับเมกาวาตีนะโซยองแล้วก็ทางด้านของมิลาน่านะครับเกมเมื่อวานก็เจอกับทางด้านของไฮพาร์ทเนี่ยก็เล่นดีกว่าไฮพาร์ทนะถึงแม้ว่าจะเสียเซตก็ตามนะครับแต่โดยรวมแล้วเนี่ยเลสปาร์คแข็งแกร่งจริงๆครับเพื่อนๆทีนี้ครับเราไปดูในเรื่องของ Head to Head กันสักนิดนึงครับว่าที่ผ่านมาเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับสำหรับการเจอกันระหว่าง GS Caltex กับทางด้านของ Hyundai นะครับ Head to Head ครับเจอกันมา 5 นัดนะครับในฤดูกาลนี้เป็น GS Caltex ชนะไป 1 แล้วแพ้ Hyundai ไป 4 นะครับซึ่งก็ต้องบอกว่า Hyundai เนี่ยครบเครื่องกว่าเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นวิธีการเล่นอะไรต่างๆเนี่ยฮุนไดดูคล่องตัวมากๆนะครับดูการโจมตีเนี่ยมีความหลากหลายพอสมควรเกมรับน้อง2รับแน่นๆโมมาตีไฮโยจินดายอนจียุนสลับกันขึ้นมาตีต้องบอกเลยว่าฮุนไดดูกลมกล่อมและลงตัวมากๆแต่ต้องลุ้นอย่างหนึ่งครับว่าในเกมวันนี้นะครับน้อง2จะลงเล่นได้หรือไม่ถ้าน้อง2ลงเล่นไม่ได้โอ๊คบอกเลยว่าฮุนไดเองเนี่ยเสียหายหนักมากครับเพราะว่าเกมล่าสุดเนี่ยที่ไม่มีน้อง2นะพวกเขาแพ้ฮึงกุ๊กแล้วก็เกือบแพ้ไฮพาร์นะครับชนะ 3-2 เกือบแพ้ IBK ชนะ 3-2 เราจะเห็นได้ชัดเลยว่าพอไม่มีน้อง2ฮุนไดอาการหนักมากครับในเรื่องของเกมรับเพราะฉะนั้นโอ๊คมองว่าถ้าเกมวันนี้ไม่มีน้อง2 GS Caltex ยังพอก้อมแก้มไปได้แต่ถ้ามีน้อง2โอ๊คบอกได้เลยว่า GS Caltex น่าจะเหนื่อยพอสมควรนะครับทีนี้ครับเราไปดู5นัดหลังสุดของทั้ง2ทีมกันบ้างครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างโดย5นัดหลังสุดของฮุนไดครับชนะ3แพ้2นะครับก็ถือว่าผลงานก็โอเคนะครับอยู่ในระดับที่ดีนะครับส่วนทางด้านของ GS Caltex ครับแพ้ไป4ชนะเพียงแค่1เท่านั้นนะครับก็เป็นผลงานที่ดูจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แต่ทางฝั่งของ GS Caltex เนี่ยพอได้ดารินปิ่นสุวรรณมาครับเราจะเห็นได้ว่าเฮ้ยบรรยากาศทีมดูดีขึ้นนะเพื่อนๆมีการเข้ามากอดคอกันภาษากายอะไรแบบนี้มองว่าดูดีขึ้นชัดเจนแล้วสิ่งที่โอ๊คมองว่า up level ขึ้นมาเลยนะครับนั่นก็คือการเล่นเกมรับครับการมาของดารินปิ่นสุวรรณนะครับโอ๊คว่าทำให้ทางด้านของ GS Caltex Counter Attack ได้ดีขึ้นนะครับจากบอลที่เคยโดนตีแล้วตายแบบนี้กลายเป็นดารินรับได้แล้วก็สวนกลับในการ Counter Attack โอ๊คว่าหลายๆครั้งนะครับ GS Caltex ทำได้ดีแล้วก็ดูดีขึ้นเยอะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเล่นเกมรับเรื่องของภาษากายก็ดูดีขึ้นนะครับแล้วการมาของดารินปิ่นสุวรรณเนี่ยโอเคแหละเกมรับพวกเขาต้องการให้เราเล่นเกมรับอยู่แล้วให้ดารินเล่นเกมรับอยู่แล้วซึ่งแน่นอนดารินก็เล่นดีส่วนเกมรุกไม่ได้ขี้เหร่นะเพื่อนๆคือดารินเนี่ยโอเคไม่ใช่เปี้ยงเดียวจบสกอร์แบบซินวาแน่นอนแต่ว่าวิธีการตีของดารินครับค่อนข้างฉลาดไม่ว่าจะเป็นจังหวะการ touch การตี touch block การตีเขาเรียกฉีกให้ลงอะไรแบบนี้มองว่าดารินก็ดูมีความพลิกแพลงในแต่ละลูกได้น่าสนใจเหมือนกันนะครับแล้วเกมล่าสุดก็บล็อกได้ถึง3แต้มเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นโอ๊คมองว่า GS Caltex พอได้ดารินไป ก็มีลูกเล่นเยอะขึ้นนะครับแล้วเกมรับก็ดูดีขึ้นเพราะฉะนั้นการเจอกันวันนี้โอ๊กมองว่าก็อาจจะมีหลายๆปัจจัยที่อาจจะวัดกันสักนิดนึงฮุนไดดูก่อนนะครับว่าน้องสองกลับมาลงได้ไหมถ้าน้องสองกลับมาลงได้ด้วยสภาพร่างกายเต็มร้อยโอ๊กว่า GS Caltex เหนื่อยแต่ถ้าน้องสองลงไม่ได้โอ๊กว่า GS Caltex ก็พอมีลุ้นได้เหมือนกันนะครับในการเจอกับฮุนไดเฮลสเตทนะครับทีนี้เราไปดูในเรื่องของการโจมตีนะครับสายหนักสายหน่วงของแต่ละทีมนะครับแน่นอนฮุนไดก็เป็นโมมาอยู่แล้วนะครับการโจมตีที่หนักหน่วงและรุนแรงของโมมาเนี่ยโอ๊กมองว่าก็ถือว่าเป็นจุดเด่นของทางด้านของฮุนไดนะครับแต่ถ้ามาเทียบกับซินวาแล้วเนี่ยโอ๊กมองว่าซินวาดูเหลื่อมกว่าโมมาเล็กๆนะไม่ได้เหนือกว่ากันเยอะนะแต่โอ๊กมองว่าซินวาดูเหนือกว่าเล็กๆนะครับแต่ถ้าไปเทียบ middle block กันจริงๆแล้วเนี่ยฮุนได middle block ดีกว่าในมุมมองของโอ๊กนะโอ๊กมองว่าฮโยจินกับทางด้านของลีดายอนเนี่ยสองคนนี้ค่อนข้างจะเข้าขากันแล้วก็เล่นมีสไตล์ของตัวเองแล้วก็ดูดีดูลงตัวนะครับเพราะฉะนั้น middle block โอ๊กว่าทางด้านของ GS Caltex น่าจะเป็นรองส่วนในเรื่องของเกมรับอันนี้ต้องไปดูกันว่าน้องสองได้ลงไหมถ้าน้องสองได้ลงโอ๊กมองว่าเกมรับฮุนไดก็น่าจะดูดีในระดับหนึ่งเลยนะแต่ว่าพอ GS Caltex ได้ดารินปิ่นสุวรรณมาโอ๊กว่าเกมรับน่าจะสูสีแล้วก็แหมน่าติดตามดูจริงๆครับจริงๆผมอยากให้น้องสองหายเจ็บเร็วๆเนาะจะได้แบบมาดูมาเจอกันนะครับสำหรับ GS Caltex ที่มีดารินปิ่นสุวรรณแล้วก็น้องสองวิภาวีที่อยู่กับฮุนไดเฮลสเตทนะครับก็เดี๋ยวเรารอดูกันนะครับ 5 โมงเย็นดูไปแล้วไป by Oaker จะเข้ารายการประมาณสัก 4:45 4:40 เรามาพูดคุยกันก่อนนะครับสำหรับคู่นี้นะแหมต้องบอกเลยว่ามันเป็นคู่ที่อยากดูแต่ว่าลำบากใจเพื่อนๆก็ไม่รู้จะเชียร์ใครเอาเป็นว่าเชียร์ทั้งคู่เลยแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวรอดูกันว่าผลออกมาจะเป็นอย่างไรเอาเป็นว่าอันดับแรกเลยคือเราลุ้นให้น้องสองได้ลงก่อนนั่นคือสิ่งที่โอเคที่สุดหายบาดเจ็บเนาะเราจะได้เบาใจไปเปาะหนึ่งนะครับอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการพรีวิวก่อนเกมนะครับแล้วเพื่อนเลยครับคิดเห็นอย่างไรก็บ้างคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปได้เลยนะครับและใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งสามารถกดให้กันเพื่อเป็นกำลังใจให้กันได้นะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกลับมาพบกันใหม่ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ติดตามกันมานะครับขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดีครับ